ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Altis ครับนั้น 1.8 ESport ครับ Option ตัวท็อปสุดปี 2017 ครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 91,000 ครับ กับราคา 439,000 ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน 7,500 ตลอดอายุสัญญา 84 งวด คันนี้สีดำครับนะ มาอยู่กับผมนะครับ คันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าหลุดจองมานะครับ สเกิร์ตรอบคันนับชุดแต่งจัดเต็มครับล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับ ด้านหน้ากับด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนนี่ครับ ตัวยางเป็นของมิชลินครับนะ เอาไปใช้งานยาวๆครับ แล้วก็ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วย ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีอัลติสครับนะคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งครับนะเมื่อประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วครับนะก็คันนี้หลุดจองครับ เป็นตัวท็อปสุดครับปี 2017 ครับเป็นอัลติส 1.8 ตัว eSport Option ครับนะบอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มครับนะสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานของแท้ล้อแม็กขอบ 17 ครับนะปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะเป็นล้อแม็กของแท้จากโตโยต้าแล้วเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์แค่ 91,000 ครับ กับราคาอยู่ที่ 439,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 ตลอดอายุสัญญาไป4งวด คันนี้ชุดแต่งจัดเต็มครับ แล้วก็ได้กล้องบันทึกด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับ หน้าจอครับขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็มาอยู่กับผมแล้วครับ คันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนป้ายทะเบียนสวยด้วยครับ 8801ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับ ถามว่าด้านหน้ามีอะไรมั่งครับ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับตัว Daytime ให้ดูก่อน แบบ Lightning สวยๆครับนะ แตกต่างจากตัวเก่ายังไงครับ ตัวเก่าครับนะ ตัว 1.6 ตัว G ถ้าเป็นตัวธรรมดานี้จะแตกต่างตรงที่ ตัว Daytime เขาจะเป็น LED 2 ดวง แต่ตัวนี้เป็นแบบ Lightning ครับนะสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ สเกิร์ตด้านหน้าครับเป็นกาบคู่นะครับ ของแท้จากโรงงานนะครับนะ ของแท้จากโรงงานมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนี้ก็สีสวยเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นของแท้เหมือนกันครับนะจากโรงงานนะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆครับไม่มีรอยลักยิ้มนะครับนี่ครับรถสภาพเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับคันนี้ 141 แรงม้านะลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับแล้วก็ออปชั่นด้านในบอกเลยว่าจัดเต็มครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเลยนะครับเหนือออกตกใต้ส่งหมดแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยจับระหว่างกันชนด้านหน้าครับแล้วก็ตัวรถนี่ไม่มีอ้าครับ ให้ดูก่อนนี่คือรถสภาพเดิมๆครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับ มาพร้อมขนาดยางครับนะแป๊บนึงนะครับ พอดีมีรถมา ย้ำอีกทีว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน 7,500 ตลอดอายุสัญญาครับแล้วก็ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะขอบ 17 แบบนี้เลยพร้อมกับยางครับมิชลิน ของแท้นะนี่ครับสัปดาห์ที่ 45 ครับนะปี 2020 ครับ เอาไปใช้งานยาวๆครับนะได้ยางยี่ห้อดีด้วยนะครับนะแล้วก็สีสวยแบบนี้ครับตรงนี้ก็เขียนว่า outside ครับนะด้านนอกครับมาในขนาดยางครับ 215/45 R17 ภายในซุ้มล้อครับตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เขียนคำว่า Dual ครับนะ VVT-i ครับนะก็เป็นเครื่องตัวที่ทนที่สุดครับในบรรดาเก๋งโตโยต้านะอัลติสครับเรื่องความทนยกให้เขาแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างครับนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้สเกิร์ตแท้นะจากโรงงาน แล้วก็สันเหลี่ยมครับ คันสีดำนี้ดูง่ายนะว่าหมองยังไงครับนะขนแมวดูง่ายแต่คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากด้านหลังครับนะเขียนคำว่าตัว S Sport ครับนะหรือตัว E Sport นะที่เราเรียกกันนะครับ 1.8 ตัว S ครับนะ141 แรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ 15-11 กิโลต่อลิตรอยู่แล้วสเกิร์ตด้านหลังตรงนี้เขาจะเป็นลาย Kevlar ผมให้ดูก่อนนี่ครับ อันนี้ Kevlar จากโรงงานเลยนะไม่ใช่ว่าเอามาติดตั้งข้างนอกเพิ่มนะเป็น Kevlar จากโรงงานครับสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งขวานี่ครับแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดรอยลักยิ้มแทบไม่มีครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกได้เป็นกระจกของแท้ครับนะจากโตโยต้าตีตามาแล้วเรียบร้อยครับ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับกันศาสตร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยมือจับเป็นโครเมียมนะครับมีการลอยโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับโครเมียมสีสวยแบบนี้นะครับแล้วก็สันเหลี่ยมนี้ก็คมๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กครับด้านหน้าครับฝั่งขวารอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับ ผมว่าซื้อคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับนะคุ้มยังไงซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นครับว่าเอาไปซ่อมนะเอาไปใช้งานยาวๆครับแค่มีตังในกระเป๋าครับเติมน้ำมันขับแค่นั้นพอนะครับส่วนการเปลี่ยนของเหลวผมดูแลให้ครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ค่า CCA ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว โช้คครับ นี่เลยการแต้มสีจากโรงงานซีลทางมะพร้าวอยู่ครบนะจุด mark จากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับรอยเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์แทบไม่มีนะตัวนี้มาในขนาดฟิล์ม 40 ครับ 40 ถามว่ามืดเกินไปไหมไม่มืดนะครับนะเขาเป็นสีชาแบบนี้เลยนะครับครับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปกำลังพอดีตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมครับคันนี้ซื้อไปคุ้มๆครับไม่ต้องเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารครับนะด้วยเอกลักษณ์ของตัวอัลติสครับ ความกว้างนี้กว้างอยู่แล้วนะครับ ความกว้างนี้กว้างอยู่แล้วอย่างตรงนี้ผมทำความสะอาดให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมทำความสะอาดให้ออกแน่นอนผมมีน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ในส่วนของตัว USB ครับนะสำหรับชาร์จครับให้มา 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วนะ2ตำแหน่งครับเบาะด้านหลังครับนะโอ้โหไม่ขาดไม่หยุดตัวเป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยครับนะไล่ตะเข็บสีขาวครับแล้วก็มีกล้องครับบันทึกด้านหน้าด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะให้ดูก่อนด้านหน้า เป็นกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระดูกงูขออนุญาตแล้วกันนะครับนะดึงให้ดูเลยนะครับ สีเดียวกับตัวรถครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะก็สีสวยเดิมๆแบบนี้ครับนะตัวยางไม่มีการเสื่อมภาพของตัวยางนะครับ ถามว่ามีที่ไหนครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมีที่นี่แหละครับนะที่เพชรยนต์ติด1 ใน 3 ของประเทศไว้ใจได้เลยนะครับเบาะด้านหน้าครับนะฝั่งคนขับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับตัวดันหลังนะนั่งสบายแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยเหมือนกันคานบี หัวน็อตคมกริบครับไม่เคยโดนประแจแตะมาเลย นี่ครับหัวน็อตคมกริบมานะครับแล้วก็ส่วนคาน A ครับบานพับบนกับล่างนะนี่ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ครับมี paddle shift ครับสำหรับเล่นโหมดสปอร์ตหรือโหมด manual นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันหน้าจอครับหน้าสวยๆเป็นแบบดิจิตอลอย่างนี้เลยนะครับขออนุญาตเข้าด้านในสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับ มา โอ้โหน่าเสียงเครื่อง นิ่มๆครับนะนิ่มๆเลยนะครับนะ นะ ขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บหนึ่ง โอเคเลขไมล์แสดงที่ 91,949 48 กิโลเมตรนะประมาณนี้นะครับนะก็สีสวยอีกคันหนึ่งครับก็หน้าปัดเป็นทรงสปอร์ตอย่างนี้มาครับหน้า top speed ที่มา 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่ที่ 8,000 รอบก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ตัวแดชบอร์ดอยู่ในสภาพดีอย่างนี้ครับรอยจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีเลยนะแล้วก็หน้าจอครับนี่ขนาด 7 นิ้วนะเท่ากับ Fortuner เลยนะครับนะเท่ากับ Fortuner เลยก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นของแท้ครับนะสามารถฟัง FM AM ดิสได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Bluetooth ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วครับนะ นะสวยๆนะสามารถจัดเรียงระดับเองได้ด้วยนะ สามารถจัดเรียงระดับเองได้ด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้ด้านบนครับนะนี่ครับนะลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะเป็นกระจกตัดแสงออโต้พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้านี่ครับนะมือผมเห็นไหม พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้าตรงนี้เป็นด้านหลังนะมีกล้องบันทึกด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยครับนะมูลค่านะประมาณ 4,000 กว่าบาทอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับก็สีสวยนะตัวกระจกก็อยู่ในสภาพดีมาในส่วนของด้านล่างครับนะตรงนี้ก็มีหมวดสปอร์ตให้ครับเพิ่มอัตราการเร่งนะครับ ก็สำหรับใครอยาก ขับทางไกลนะมันๆเพิ่มอัตราการเร่งหรืออัตราการเหยียบเนี้ยก็กดปุ่มนี้ใช้งานได้เลยเวลากดปุ๊บ นะเขาก็จะขึ้นเป็นสีแดงนี่เลยคำว่าสปอร์ตขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นระบบ ออโต้แล้วเรียบร้อยครับตรงนี้เป็นช่อง DC 12 โวลต์นะอยู่ในสภาพดีนะครับแล้วก็คู่มือครับมีให้ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับย้ำอีกทีว่าฟรีดาวน์ได้เลขไมล์แค่ 90,000 ครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะทรงสปอร์ตครับนะเข้ารูปและศิละแล้วเรียบร้อยครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับเดิมๆอย่างนี้หาที่ไหนได้ครับนะนอกจากที่เพชรยนต์ ที่เพชรยนต์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกครับ นี่นะ นะ สภาพพวงมาลัยครับรอยแหวนขูดแทบไม่มีนะ คันนี้ตัวหายากครับตัว rare item แล้วต้องรีบๆเลยนะครับราคาแค่ 439,000 ครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันว่าจะกว้างขนาดไหนนะแต่ผมบอกเลยว่ากว้างเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะครับ นะอ๋อไฟ light emergency นะอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมไปกดนี่นะ push start แล้วเรียบร้อยนะเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะผมซูมให้ดูเลยนะครับ นะสีสวยแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ นะ มา ก็ไอตัวสเกิร์ตเนี่ยเป็นสเกิร์ตแท้จากโรงงานนะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ก็จะเว้ารับตัวโลโก้ของ Toyota นะแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับอาจจะมีฝุ่นมีอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะมีการ QC อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบลูกค้านะครับตัว กล้องถอยนะอันนี้ติดตั้งของแท้นะจาก Toyota กล้องถอยโคตรชัดครับ ด้านหลังเขียนคำว่า Corolla ครับ Altis นะแล้วก็มีตัว 1.8 ตัว S ครับนะสีแดงอย่างนี้เลยนะก็บ่งบอกว่าคือตัวสปอร์ตนะครับแล้วก็ด้านหลังครับที่เก็บสัมภาระมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยครับก่อนหน้านี้ผมถ่ายตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็แต่ตัวนี้เป็นตัว new นะครับนะเป็นของ new นะครับก็เป็น new ในสมัยนั้นแหละนะครับเป็น new Altis ครับมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยถาดอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยแล้วก็ขออนุญาตเปิดมานะครับ นี่ล้ออะไรครับเป็นล้อแม็กอัลลอยล้อเดียวกันกับที่ใส่อยู่เลยครับอุปกรณ์ชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะอยู่ครบทั้งสองฝั่งแบบนี้ครับ กันรอยอยู่ในสภาพดีครับตัวยางอยู่ในสภาพดีครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะอาจจะมีฝุ่นนะอาจจะมีฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้แต่จุดเม็ดอาร์คนี้อยู่ครบแน่นอนขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะหัวน็อตนี่คมกริบ นี่หัวน็อตคมกริบทั้งสองฝั่ง ให้ดูก่อนนี่ครับนะคมกริบทั้งสองฝั่งท่อเก็บ สายไฟครับหรือที่เราเรียกกันท่อเฟกนะอยู่ในสภาพดีครับไม่หักไม่แตกไม่งอแล้วก็สันเหลี่ยมได้ขึ้นมาตรงซิลิโคนครับมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับก้มดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำนะให้จำไว้อย่างนี้ขออภัยให้จำข้อนี้ไว้เสมอว่าสีทุกอย่างต้องเป็นแบบเปลือกเขาเรียกอะไรนะผิวเปลือกส้มนะให้ดูเลยนะครับ นี่นะ เห็นที่กระทบกับแสงไหมครับเขาต้องเป็นผิวแบบนี้นะ ถ้าเรียบมาจำไว้เสมอว่าคันนั้นมีการโป๊ะมาแน่นอนนะครับจำข้อนี้ไว้เสมอแล้วก็สันเหลี่ยมอะไรก็คมๆรถที่นี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าลูกค้า บอกเลยว่าลูกค้ารู้เรื่องรถนะ รู้เรื่องรถนะดูเป็นด้วยนะครับนะเพราะว่าเอามาแล้วเอามาเสียชื่อเสียงเนี่ยเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนะสำหรับรถที่จมน้ำชนหนักพลิกคว่ำเราคัดรถเกรด A ครับเพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วครับนะเปิดมา 24 ปีแล้วครับเราไม่ทำเสียชื่อเสียงแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับอันดับแรกก่อนเลยครับนะเรามาดูคานหน้าหม้อน้ำก่อนครับนี่ครับหัวน็อตคมกริบครับคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟรอยจุด condense ไอน้ำไม่มีครับถ้ามีแสดงว่าตรงนั้นมีจุดแตกหักอากาศสามารถเข้าไปได้ครับซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดีครับการ mark หัวน็อตครับอยู่ครบปกติ อยู่ครบปกติกล่องฟิวส์นะอยู่ในสภาพดีกล่องกรองอยู่ในสภาพดีครับเป็นกรองอากาศแล้วก็ตัวขายึดครับนี่ระดับสำคัญเลยครับ หัวน็อตปกติครับนะไม่เคยมีการถอดแน่นอนแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นะสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับ นี่เลยครับนะสภาพเดิมการตีโป่งครับนะจากโรงงานอยู่ครบครับแล้วก็หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งครับ อยู่ครบนะอาจจะมีคราบขาวนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ในส่วนนี้แล้วก็ตัวนี้ครับนะซีลทางมะพร้าวเห็นไหมข้างในครับ อยู่ครบปกตินะ นี่ครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนี่คือดูโอครับ VVT-i ครับนะ4สูบ16 วาล์วเครื่องเบนซินครับ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะ 15-14 กิโลต่อลิตรครับโคตรประหยัดครับคันนี้แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแต่คันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเดือน 5 ปี 67 นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใช้งานมาแค่ 3 เดือนเองนะครับก็ลูกค้าก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับไดสตาร์ทก็อยู่ในสภาพดีปกติไม่มีเขม่าของแปรงถาดแน่นอนครับ มาในช่วงสุดท้ายนี้ครับขอย้ำอีกทีว่านี่คือ Altis ครับ 1.8 ตัว S Sport ครับตัว Option ปี 2017 ครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วของปี 2017 คันนี้เลขไมล์แค่ 90,000 ครับกับราคาอยู่ที่ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดคันนี้ใครอยากได้ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วผมขอแนะนำว่าให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่ 10 นาทีในการพูดคุยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ